ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหัวข้อวันนี้ฝากเงินประจำพิเศษนะครับ สองแสน บาทกับเงินฝากประจำพิเศษ หก เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับจากธนาคารไทยเครดิตจะได้ดอกเบี้ยกี่บาทคลิปนี้เราจะพาท่านไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาการฝาก หก เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งแสน บาทฝากเพิ่มครั้งต่อไปครั้งละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดต่อรายไม่เกิน สามสิบ ล้านบาทนะครับโดยนับรวมบัญชีเงินฝากประจำทุกประเภทยกเว้นบัญชีเงินฝากประจำทันใจและบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อประกันชีวิตผ่านสาขาของธนาคารทุกระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากหลังหักภาษีณที่จ่ายนะครับกรณีวันครบกำหนดตรงกับวันหยุดทำการธนาคารจะทำการนะครับเลื่อนการจ่ายดอกเบี้ยเป็นวันทำการถัดไปธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการหักภาษีณที่จ่ายจากดอกเบี้ยเงินฝากตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับ ประเภทผู้ฝากนะครับเงินฝากประจำพิเศษสามเดือนประเภทผู้ฝากเป็นบุคคลธรรมดานิติบุคคลทั่วไปหรือนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับสำหรับผู้ที่ฝากที่ไม่เคยมีบัญชีเงินฝากกับทางธนาคารมาก่อนเลยคือ new เลยนะครับระยะเวลาการเปิดฝากนะครับเงินฝากประจำพิเศษสามเดือนเปิดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขนะครับการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดมีเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยดังนี้นะครับระยะเวลาการฝากไม่ถึงสามเดือนนับจากวันที่ฝากธนาคารไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยนะครับ การฝากต่อเมื่อครบกำหนดเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากแต่ละรายการและผู้ฝากไม่ได้มีความไม่ได้แจ้งความประสงค์ในการเปลี่ยนแปลงประเภทเงินฝากธนาคารจะทำการรับฝากเงินต่ออัตโนมัติในระยะเวลาการฝากเดิมตามระยะฝากที่ได้เลือกเอาไว้ในตอนแรกนะครับอย่างเช่นระยะเวลาการฝากสามเดือนฝากต่อเนื่องในระยะเวลาการฝากนะครับเดิมและคิดอัตราดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำนะครับระยะเวลาการฝากสามเดือนณประกาศณขณะนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้นะแคมเปญต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยไปนะครับณขณะนั้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ได้ ได้ไปเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องทราบกันก่อนว่าวิธีการคำนวณนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากคำนวณอย่างไรนะครับเราดูผ่านตัวอย่างได้นะ วิธีการคำนวณนะครับใช้นะเงินฝากคูณ อัตราดอกเบี้ยนะครับและก็คูณวงเล็บเปิดจำนวนวันที่ฝากหารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันวงเล็บปิดนะครับถามว่าทำไม ถึงต้องคูณจำนวนวันที่ฝากด้วยนะครับคือบางครั้งเนี่ยเราฝากไม่เต็มปีหรอกนะครับเราฝากหกเดือนเราฝากเก้าเดือนบ้างนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าเก้าเดือนมันมีจำนวนกี่วันนะครับเราจะได้ใส่ไปจะ ได้คิดอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ สองแสน บาทคูณอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณวงเล็บ สามร้อยหกสิบห้า หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ เท่ากับ สองร้อย บาทนะครับ ได้รับดอกเบี้ย สองร้อย บาทนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดเป็นรายวันนะครับ เพราะนั้นเราต้องรู้กันก่อนว่าในแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ เดือนอื่นๆนะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง สี่ ปีจะมี ยี่สิบเก้า วันนั่นเองนะครับ ทำให้บางปีมี สามร้อยหกสิบหก วัน ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบห้า วันเสมอไปนะครับ เพราะนั้นต้องดูให้ดี มันจะเป็นเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะครับ เดือนอื่นๆเนี่ยเท่ากันหมดแหละนะครับ ดูให้ดีนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะครับของจำนวนวันเนี่ยไปใช้ในการคิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยด้วย คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากประจำ หก เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝาก สองแสน บาท จำนวนวัน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์นะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีให้จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์ หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สามร้อยสี่สิบสอง บาท สิบหก สตางค์นะครับ ก็เหลือนะครับ อัตราดอกเบี้ยสุทธิ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท เก้าสิบสาม สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ สรุปนะเงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท เก้าสิบสาม สตางค์นะครับ เป็น สองแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท เก้าสิบสาม สตางค์นั่นเองนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลา ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กลับมาพบกับซีรีส์เงินฝากประจำนะครับ อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ เราจะพาทุกท่านไปคำนวณกัน ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆ แคมเปญโดนๆนะครับ แคมเปญดังๆในช่วงเวลานั้นนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกันไว้หน่อย ข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับ เงินได้ทุกช่องทางเลย หนึ่งเลยนะครับ ข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่นชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน มันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันแปลกปลอม แอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะ ถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ